I'm gonna get you.
สวัสดีครับทุกท่าน ว่ากันว่ากลางคืนเป็นช่วงเวลาใช้ชีวิตของผี กลางวันเป็นช่วงเวลาใช้ชีวิตของมนุษย์หรือพวกเรา แต่ผีก็อยู่บนโลกนี้เช่นเดียวกันกับเรา เหมือนญาติห่างๆที่ไม่ค่อยเจอกัน ที่ไม่รู้ว่าผีเนี่ยนะครับ ปักหลักอยู่จุดใดบ้าง เอาล่ะครับ
I'm gone.
สำหรับวันนี้ มีคลิปชวนขนลุก บางคลิปก็กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลมีเดีย ทั้ง TikTok Facebook หรือ YouTube ถ้าไม่ว่าอะไรก็ดูขอคนละหนึ่งไลค์
I'm gonna get you.
Weh, atas kereta, Mat! Atas kereta! Masuk, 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 masuk!
I'm watching you.
Rumah bang, rumah bang.
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ได้เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ที่ผ่านไปแล้วไม่กี่วันก่อนครับ โดยมีชายคนหนึ่ง เขาได้ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่แปลกมากๆ เขารีบหยิบมือถือถ่ายคลิปเอาไว้ เขาเห็นเหมือนคนลอยได้ ตัวเป็นๆ เวลาเกือบค่ำมืด เขาตกใจมากๆ แต่ก็เป็นภาพระยะไกล ลองดูดีๆนะครับ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในมาเลเซีย ว่าคืออะไรกันแน่ คือผีหรือคน เขากลัวมากครับ เขาเชื่อว่าเจอผีอย่างแน่นอน คล้ายลอยไปลอยมาตามต้นไม้สูง บนยอดเขาซึ่งไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ก่อนที่ร่างดังกล่าวจะลอยลงมา เข้ามาหาเขา เขาตกใจ จึงวิ่งหนีสุดชีวิตทันทีเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไร สิ่งนี้คืออะไรกันแน่ ราวกับเป็นคนที่มีพลังจิตลอยได้ ยังคงเป็นปริศนา หลายคอมเมนต์เชื่อว่าอาจจะเป็นผีก็ได้ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้เกิดขึ้นกับคนไทย ซึ่งดูเหมือนว่ารถตัดดิน หรือแบ็คโฮที่กำลังทำงานตามปกติ ที่บริเวณคลองแห่งหนึ่ง และแล้ว ราวกับขุดไปเจอซากไม้โบราณ ที่ฝังอยู่ในดินบริเวณนั้น ว่ากันว่าเป็นซากต้นตะเคียน ราวกับอยู่ตรงนั้นมาหลายพันปีแล้ว เพิ่งถูกค้นพบเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ขณะที่เขายกขึ้น ที่หลอนก็คือ ท่อนไม้ดังกล่าว จู่ๆกลับเห็นเป็นรูปร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ท่าทางจ้องมองคนขับแบ็คโฮ ลองดูดีๆนะครับ แอดก็ไม่อยากงมงาย แต่มีหลายคอมเมนต์ที่ออกแนว สิ่งนี้เป็นผี ซึ่งแปลกมาก แอดก็ไม่อยากงมงาย ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่เมื่อสี่วันก่อนนี่เอง วันที่หกพฤษภาคม ชายคนนี้เห็นผีบนหลังคา สำหรับเหตุการณ์นี้ ได้มีชายคนหนึ่งครับเผยแพร่ จังหวะหนึ่ง ที่เขาเจอผี
I'm gonna get you.
เขากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆที่ตัดแล้ว แต่เห็นชัด
I'm gonna get you.
เหมือนร่างสีขาว ที่นั่งเศร้าอยู่บนหลังคาบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่รกร้าง สามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมาก จังหวะที่เขาเห็นร่างดังกล่าว ราวกับคนที่ผิดหวังกับชีวิต นั่งเม่อลอย ได้หายตัวไปจากบนนั้นทันที ลองดูดีๆนะครับ
I'm gonna get you.
มีผมยาวมากเป็นกระจุก อาจจะเป็นผีจริงๆก็เป็นได้ นะแอดว่า สำหรับคลิปนี้
I'm gonna get you.
เงาดำแปลกประหลาด คลิปนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่านักล่าท้าผีที่กำลังตกใจ ขณะไลฟ์สดอยู่ในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง จู่ๆมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับเงา ปริศนาวิ่งไปมา เมื่อวันที่แปด พฤษภา ลองดูดีๆนะครับเพื่อนๆ มันคืออะไร สิ่งนี้ เห็นชัดหรือเปล่าครับ มันคล้ายเงาจางๆ เคลื่อนที่ไวมาก มันคล้ายเงาจางๆที่เคลื่อนที่ไวมาก ถ้าลองซูมดูใกล้ๆ คล้ายมีลักษณะ ที่เท่ากับเด็กประถม ซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณก็เป็นได้ เขาตกใจมาก และคิดไม่ออกว่าคืออะไร ราวกับวิ่งมาทักทาย ในขณะที่ตัวเขายังคงติดอยู่ในห้อง อะไรฮะเพื่อนๆนั่น โดยวิ่งไปมา สามสี่ ครั้ง ก่อนที่จะเงียบหายไปอย่างลึกลับ มันคืออะไร ฝากบอกกันด้วย จริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่า ผีเนี่ยนะครับ ปักหลัก อยู่จุดใดบ้าง สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ ฝากคนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่ว่าอะไรเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ